ยังไงครับพี่ อ่าอ่าอ๋อ ผมชอบหน้าตากุ้มกิ่มของพี่มาก
แต่ว่าพอดื่มรู้สึกไหมแทนพี่เทคหลายเทคเพราะว่าคือรังนกมันเยอะ
ครับ
พอกินเข้าไปปุ๊บ
อ่ามันจะโผล่ออกมา
โผล่ออกมาเพราะมันเยอะ
แสดงว่าเขาให้คุ้มจริง
เขาให้คุ้มไง
อ่า
อืม
เดี๋ยวดูดีกว่าครับว่าภาพยนตร์
พี่พี่ขายทุกดอกเลยนะที่พูดเนี่ย
พี่สุดยอดมาก ผมจะเก็บแบบความสามารถพี่ไปใช้บ้าง นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ได้ดูภาพยนตร์โฆษณาตัวเต็มๆครั้งแรกวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงพื้นที่ให้จอหน่อยนะพี่หนุ่มฮะ ไปฝั่งไหนดีนะฮะ เอาเสียงปรบมือให้กับภาพยนตร์โฆษณานะครับของเบลรังนกแท้ผสมคอลลาเจน
ทุกวันมีข่าวใหญ่ๆให้ผมนำเสนอมากมาย ทุกเรื่องราวใหญ่ๆ สร้างความเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ส่วนเรื่องสุขภาพกรรชัยยกให้เป็นอันดับแรก ผมเลือกเครื่องดื่มรังนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำเร็จรูปจากธรรมชาติเบล ผสมคอลลาเจนขวดใหญ่ สองร้อย มิลลิลิตร อร่อยเน้นๆ เนื้อแน่นจุใจ สูตร low sugar สูตรไซลิทอลน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปเบล สุขภาพดีเริ่มต้นที่เบล เรื่องใหญ่ๆ ไว้ใจเบล เท่านั้น
ปรบมือครับผม อ่า เชิญครับ ออร่าไหม หล่อมาก
จริงเหรอ
จริงๆ
ได้ดูจริงหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้ไง
เห็นหันอยู่ข้าง
เห็นปุ๊บเฮ้ย หล่อมาก
ๆโอเค
มีทั้งสูทแดงสูทสูทน้ำเงิน
เป็นสองคน
เอาเป็นสองคน
แต่ได้รับค่าตัวแค่คนเดียวนะ
แหม โอเค ไม่รู้จะถามอะไรต่อเลยนะฮะ สุดท้ายพี่อยากให้ฝากถึงเบลหน่อยครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำนะครับว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณจะต้องถือเป็นอันดับหนึ่ง เพราะปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราผ่านวิกฤตเรื่องของโควิด สิบเก้า กันมานะประมาณ สาม ปี ผมเชื่อว่าโอ้โหเราเองก็ทรมานทุรนทุรายนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะมีโรคอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในโลกมนุษย์เราอีกหรือเปล่า แล้วจะเข้ามาในเมืองไทยแล้วต้องไปประสบพบเจออีกหรือเปล่า การเตรียมตัวเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
ถูกไหมฮะ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา สาม ปีที่เราเจอเรื่องราวที่ไม่ดีกับโควิด สิบเก้า เนี่ย มันทำให้เราตระหนักว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยใส่ใจสุขภาพ และบางคนอาจจะไม่เคยรู้ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นอะไรมาก่อน ถูกไหมฮะ วันนี้คุณต้องกลับมาดูแลสุขภาพในการเตรียมตัวนะฮะ อย่างเช่น ดื่มรังนกนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่มันดีๆเป็นภูมิคุ้มกันที่มันเสริมสร้างเข้าไปในวันที่เราอาจจะจำเป็นต้องหยิบมันออกมาใช้
ครับ อ่า และนี่คือพรีเซนเตอร์คนใหม่แล้วก็คนแรกนะครับของเบลนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หนุ่มด้วยนะครับ วันนี้พี่
อันนี้อะไร
เอ่อเฉาก๊วย
เฉาก๊วยนะ
แล้วก็สาคู
โอเค
ใช่ครับ
นะครับ เอาแบบที่พี่ชอบแล้วกันเนาะ
ใช่
โอเคใส่นี่นะ
ใช่ครับอ่าโอเคครับแรก
เชิญเลยครับ ดูแบบช่ำชองอะพี่หนุ่ม อ่านี่ครับตอนนี้ใส่เร็วครับรังนกแท้ผสมคอลลาเจนนะครับในแก้วนี้โอ้โหเนื้อแน่นมาก
เนี่ยก็คืออยาก
จริงๆแทบไม่ต้องมีท็อปปิ้งเลยนะพี่หนุ่ม
อยากให้เห็นว่าแบบ อยากให้เห็นว่าพอออกมาจากขวดเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ
โอ้โห
คือเยอะมาก
เยอะจริงฮะ
คือเรียกว่าคุณคุณทานไปคุ้ม แล้วหาซื้อง่ายๆเลยเซเว่น
อ่ะใช่
เซเว่นเนี่ยนะฮะ
ซื้อง่ายมาก
อ่า
โอเค
หลังจากนั้น
นี่ครับ อ่ะใส่ท็อปปิ้งใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้น เลือกได้เลยครับ ได้ครับ
ตอนนี้พี่หนุ่มใส่อะไรบ้างฮะสับปะรดเหรอฮะอ๋อ fruit salad fruit salad อ่า ฉ่ำๆฮะฉ่ำ
แต่เราจะไม่ไป mix นะเราจะแยก
ๆก็คือไว้วางไว้แยกส่วนเลยใช่ไหมครับเพื่อความสวยงาม อันนี้อะไรเอ่ย เฉาก๊วยครับ แล้วอันแรกนี่คือ เบอร์รี่อะฮะ
mix berry ครับ
mix berry โอเค
ใช่ครับ
แต่คืนนี้ก็ดีนะบางบาง
แปะก๊วยนะฮะ อ่าพี่หนุ่มบอกว่าจำเป็นต้องมีเพราะใช้สมองเยอะ
นอกจากน้ำร้อนแล้วไป
<laughs> เออมันต้อง mix berry อ่าเรียบร้อย นะครับ ซึ่งพี่หนุ่มครับวันนี้เดี๋ยวผมจะหาคนชิมให้พี่ ไอ้ผมจะชิมเองก็อะไรอยู่ฮะผมก็เลยคิดว่าแบบเดี๋ยวหาสาวสวยคนหนึ่งมาชิมไหม
ไม่ชิม วันนี้สาวสวยมาเต็มเลยนะ
สาวสวยเยอะมากใช่ป่ะคนนี้สวยมาก
คือจริงๆเชื่อไหมว่าพี่ไปงานไปงานอีเวนต์หลายครั้ง
ครับ
ที่ไม่ค่อยแบบเจอแบบงานที่แบบมี
คนสวยเยอะใช่ไหมฮะ
สาวๆสวยๆสวยคนสวยเยอะมาก
โอ้แต่
นี่คือเซอร์ไพรส์หรืออะไร
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ใช่ฮะมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสาม
พูดเป็นเล่น
นะฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณนุ้ยสุจิรา ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะผมให้คุณคุยกันเอง
สวยไหมคะพี่ น้องสวยไหมจ๊ะ
เพื่อ มามาทำไม
เขาให้มาเป็นแขกเซอร์ไพรส์พี่หนุ่มไง
พี่หนุ่มจริงๆเราต้อง action แบบเอ้านุ้ย
เออ
หรือเปล่า
อุ๊ยอะอุ๊ยอุ๊ยตกใจอะอุ๊ยอุ๊ยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่ามาทำไม
มาทำไม
มาให้กำลังใจมาแสดงความยินดี วันนี้พี่หนุ่มได้เป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
คนแรก
คนข้างหน้าเลยนะ
นี่ทำไมอ่ะ
แต่เห็นหน้าสวยๆไง
อ๋อเหรอ
นุ้ยสวยขึ้นเยอะมากเลยนะ
พอแล้ว
นี่เรื่องจริง
ไม่ต้องพูดต่อ
เรื่องจริงนุ้ยสวยเยอะขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย
กินดื่มรังน
เมื่อก่อนหนุ่ยไปปล้นนางงามรางวัลนางงามเข้ามาใช่ไหม
ฮะ
เขาเขาหาว่านุ้ยเนี่ยไปปล้นนางงามไปปล้น
ทำไมอ่ะ
ไปปล้นรางวัลนางงามเข้ามา
รางวัลนางสาวไทยมา
อ๋อ
ก็คุณ
สวย
ทำไมอ่ะ
เป็นนางสาวไทยไง เมื่อก่อนเนี้ย
อ๋อไม่ผมดูไม่ทัน
เดี๋ยวนี้สวยกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลย
ตายละ
อ่า
อยากสวยกว่านี้อะค่ะต้องกินอะไรบำรุงไหมคะ
ต้องกินนี่ครับ
นี่ครับ
คุณคุณคนฉลาดขึ้นเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
อ่าผมไม่กินเบล
นี่พี่
อันนี้พี่หนุ่มทำเหรอ
พี่ทำ
หนุ่มทำ
และพี่ใส่ทุกอย่างที่มีอยู่
อ่ะเดี๋ยวผมถือให้
พี่หนุ่ม
ธรรมดา
อะไรอะ
ธรรมดาให้ใส่อย่างเดียว
ต้องเป็นเป็นเบลแบบใส่ท็อปปิ้งเพิ่มเติมฮะเป็นสูตรเฉพาะของหนุ่มกรรชัยโดยเฉพาะไม่มีขายที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว
ไม่ใช่ไงแต่ว่าเฉาก๊วยอะ จะมาอยู่กับเชอรี่ไม่ได้นะ
ก็อยากใส่ให้หมดไง
คือ
นุ้ยนุ้ยต้องชิมหน่อย
อันเนี้ย
คือวันนี้พี่นุ้ยมาเพื่อชิมนะ
เหรอ
ใช่พี่นุ้ยปฏิเสธไม่ได้เลยอ่ะ
คือฟรุตสลัดบวกเฉาก๊วย
เออ
เอาเดี๋ยวลอง
มีแปะกล้วยด้วยนะ
มีแปะก๊วยด้วย
ใช
นี่นุ้ย่มานานยัง
เอาแล้วนะ
เอาเลยฮะ
นุ้ยกินกินจริงๆเหรอ
อ้าว
โอเคกินอร่อย
หรือให้งี้อ่ะ
กิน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 
ตักขึ้นมานะ
เฮ้ยอร่อยนุ้ย
เฮ้ย
อ่า
อุ้ยแต่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะก็คือตัวเนื้อรังนกเขาเยอะมากอ่ะ
ครับ เยอะมากคือตักยังไงก็เจออะตักไงก็เจอ
เขาชิ้นใหญ่มากอ่ะ แล้วฉันก็เจอเฉาก๊วยอ่ะ
ครับผมต้องจัดแล้วล่ะ
เออ เฉาก๊วยแล้วก็สาคู
แล้วฟรุตสลัดเหรอ
เออพุทรา
ใช่
บิ๊กเบอร์รี่
พี่หนุ่มมีสาคูด้วยเหรอ
มี
นี่ไงเม็ดสาคูนะเนี่ยเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ไหมสาคู
อ๋อมีสาคูด้วยใช่ไหมอ่า
เออ
เอาแล้วนะ
เอาไม่ใช่ไส้หมูนะเนี่ยอ่ะเชิญ
เอาเลย อ่า อ่า
อร่อยใช่ไหม
เฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยยังไงเฮ้ย
เฮ้ย ไม่แย่ดี
อย่าทำหน้าเสแสร้งนะ อย่าเสแสร้งนะ
ดี ดีพี่
ดีไหม
ดีมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะดีเอาจริงๆ
อ่าฮะ
เห็นไหม
เพราะว่าพี่หนุ่มใส่ฟรุตสลัดเข้าไปอ่ะ
อ่า
มันเพิ่มความหอมของผลไม้เข้าไปด้วย
เฮ้ยนุ้ยรู้ขนาดนี้เลยเหรอ
กับตัวน้ำกับตัวกับตัวเอ่อ เบสน้ำตาลของของทางเบลรังนกอ่ะ
นุ้ยเคยทำรายการอาหารใช่ไหม
เข้ากัน
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะพี่หนูเป็นคนชอบกินอาหาร
นุ้ย เลิกไปแล้วด้วยใช่ไหมรายการนั้น อร่อยมันอร่อยมาก
อร่อยเอ้ยมันไม่น่าเชื่อว่าจะเข้าได้กับหลายๆ
เออ
อ่า
อย่างถ้าเกิดใครที่แบบเบื่อเบื่อถูกไหมคะก็สามารถที่จะแบบว่าเติมความสดชื่น
อืม
อ่าฮะ
ไปได้ด้วย
ก็คือ